เมื่อกล่าวถึงสุดยอดตำนานพระปิดตาแห่งเมืองสมุทรปราการก็ต้องมีพระปิดตาเก่าแก่ของหลวงปู่บัวแห่งวัดบางหัวเสือที่จะถูกพูดถึงเป็นแน่แท้เพราะเอกลักษณ์ที่สวยงามเข้มขลังและมีอายุร่วมสองร้อยปีอีกทั้งเกจิอาจารย์ที่วัดอีกหลายรูปก็ได้สร้างวัตถุมงคลอันลือลั่นชาวบางหัวเสือรู้กันดีถึงพุทธคุณเรื่องอยู่ยงคงกระพันนั้นเชื่อขนมกินได้เลยและวันนี้เรามีวัตถุมงคลของวัดบางหัวเสือมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันหลากหลายแบบเลยล่ะครับเราไปศึกษาจากเซียนสายตรงวัดบางหัวเสือกันเลย
ช่วงมองอย่างเซียนนะครับวันนี้เราอยู่กับวัตถุมงคลของวัดบางหัวเสืออย่างที่บอกนะฮะว่าวัดบางหัวเสือเนี่ยมีเกจิมากหลายท่านดังนั้นนะฮะวันนี้วัตถุมงคลก็จะหลากหลายนิดนึงนะท่านผู้ชมไปช้าๆนะครับแม่เซียนแท่งส่องหน้าดูแต่ก่อนอื่นต้อนรับแขกรับเชิญก่อน
ครับ
คุณต้นบางหัวเสือคุณวาพระประแดงและคุณดิววัดหนัง
ใช่สวัสดีครับสวัสดีคร
นี่สามท่านนะฮะสวัสดีคัรับ
บ
สวัสดีครับพี่แท่งสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วัดนี้นะฮะมีพระเกจิเยอะมาก
พ่อ
หลวงพ่อ
หลวงพ่อ
บัว
บัว
บัวนะ
หลวงพ่ออ้น
องค์แรก
หลวงพ่ออ้น
หลวงพ่ออ้น
หลวงพ่อพิน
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 หลวงพ่ออยู่
หลวงพ่ออยู่
หลวงพ่ออยู่หลวงพ่อ
หลวงพ่อเที่ยงครับ
หลวงพ่อเที่ยง
เที่ยง เราเริ่มตรงไหนก่อนดีฮะน้องต้นฮะ
ก็ต้องไปที่คุณวาพระประแดงครับ จะพูดถึงพระเครื่องของหลวงพ่อบัวบางหัว
อ่ะคุณวา
อ๋อครับ
เสือ
อ่าพ่อบัวก่อนเลยนะอาจารย์ใหญ่
หลวงพ่อบัวใช่ครับได้รับความนิยมมากก็คือปิดตา
ครับ
เป็นปิดตานั่งยองนะครับอันนี้เขาเรียกว่าเป็นปิดตาหลวงพ่อบัว
ปีไหนครับ
สองพันสามร้อย กว่าๆเลยครับ
โอ้โห
นะครับนะฮะ
อายุ สอง สองร้อยปี
นี่
พระปิดตานั่งยองถือว่าเป็นนะฮะเอกลักษณ์ของวัดบางหัวเสือเลย
ใช่แล้วก็สมุทรปราการเลย
สร้างจากประหลอด
ตะกั่วผสมอร่อย
ตะกั่วผสมประหลอดเสียนแท่ง
เก่าแก่ที่สุดเลยนะ
เวลาดูนะฮะ ว่าเก๊แท้อะไรยังไงเนี่ย ดูกันตรงไหนฮะ
โอ้โหหนึ่งอย่างเลยต้อง ศึกษาครับจำพิมพ์จำทรงให้แม่นแล้วก็เนื้อหาธรรมชาติสำคัญการทำวิธีการทำพวกนี้ก็จะเทมาจากช่อที่ตุ
อืม
สำคัญเลยครับ
อ่า
แท่งทองหล่อต้องมีนะเพราะว่านี่ถือเป็นประวัติศาสตร์เลยนะวัตถุมงคลที่ถือว่าเก่าที่สุดรุ่นหนึ่งของประเทศไทย
ครับ ฮะ
ถ้าเซียนแท่งไม่มีนี่ไม่ได้นะ
ปิดตานั่งยองนี่เบอร์หนึ่งเลยนะเก่าสุด
บน บนพันทิพย์เดินนี่
ใช่ครับ
สองร้อยกว่าปี
แอคไม่ได้เลยนะ
อ่า
อือหือสององค์แรกนี่เซียนหนุ่มก็กระตุกเซียนแท่งแล้วเหรอครับเนี่ย <laughs> ยังไงเซียนแท่งใจเย็นๆก่อนก็ได้นะครับยังมีอีกหลายรุ่นนะฮะค่อยๆดูค่อยๆส่องไปนะครับเพ่ <laughs>
หลวงปู่บัววันนี้มีมีพิมพ์เดียว
พิมพ์เดียวทุกวันนี้ที่เล่นคือมีพิมพ์เดียว
พิมพ์เดียว ต่อจากหลวงปู่บัวเป็นหลวงหลวงพ่ออะไรฮะ
อาจารย์พินใช่ไหมใช่ครับ
อาจารย์พิน
อาจารย์พิน
เป็นปิดตาเหมือนกันไหม
ใช่ครับมีปิดตาแล้วก็ทีนี้พออาจารย์พินก็จะมีเนื้อผงเนื้อเนื้อพาเนื้อตะกั่วครับก็จะ
ปิดตาเหมือนกัน ครับ
ครับ
หลากหลายอีก
ปีอะไรฮะอาจารย์พิน
สองสี่ห้ากว่าครับพี่สองสี่ห้ากว่า
นะ
นี่ครับ
เนี่ยเป็นรุ่นที่เราคุ้นเคยกันว่าพระเก่าก็ประมาณนี้
หลวงพ่อพิน
แต่สองสามนี่
ปิดตาเนื้อผง
สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ก็ร้อยกว่าปีอยู่นะ
เป็นร้อยปีครับ
ใช่ครับ
ร้อยกว่าปีอยู่นะหลวงพ่อพินเนี่ยรุ่นนี้จะจะได้รับความนิยมสุด
ใช่ครับได้รับความนิยมใช่ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
นะฮะ
เป็นพระเก่าที่ราคายังไม่ค่อยน่าเก็บมากครับพี่
ใช่ น่าเก็บมาก
อายุเป็นร้อยปีหมดครับพี่
พุทธคุณสุดยอดครับ
พุทธคุณด้านไหนฮะหลวงพ่อพิน
ครบเครื่องครับ
ครบเครื่องนะ
เหนียว
คงกระพันชาตรี
เหนียวและเมตตา
ครับ
นะ
หลวงพ่อพินนี่ท่านจะเก่งมากครับ
สวยเลยเซียนแท่ง
สวยงามไซส์นะครับกำลังแขวนคอขึ้นคอได้หลายองค์
ครับ
อ่านี่ครับ
อันนี้คือของหลวงพ่อพิน
ครับ
พ่อพินวัดบางหัวเสือ
เป็นพิมพ์
ใช่ครับ พิมพ์พระพุทธเนื้อตะกั่ว
พระพุทธเนื้อตะกั่ว นะอายุก็สองสี่
ห้าศูนย์นะครับประมาณนั้น
ร้อยกว่าปี
ร้อยยี่สิบปีได้ประมาณนี้
แล้วมูลค่าทางตลาดถ้ารุ่นนี้
ถ้าถ้าเป็นพระตะกั่วแบบยังไม่แพงมากพี่ครับอยู่หลักพัน
หลักพัน
ครับ
จับต้องได้เลยเซียนแท่ง
ใช่ครับใช่ครับ
ชอบไปเอฟอะไรใน Facebook แล้วบางทีโดนเนี่ยฮะ
<laughs> อันนี้เซียนหนุ่มเขาหวังดีนะครับเซียนแท่งเออสายตรงนั่งอยู่ตรงนี้แล้วพระแท้แน่นอนเที่ยวไปเช่าหาใน Facebook อะดีไม่ดีอาจจะโดนพระเก๊ได้นะครับป๋าปัดถ่า
วาพระประแดง
ไม่พอได้มาก็ไปส่งคงกระพันสโตร์ไง
อ้าว
ไปฝากขายอยู่
แย่เลยคงกระพันสโตไม่เคยรับจากเซียนเราเอาจากวัดอย่างเดียวอย่างเซียนแท่งเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าไง
ฝากหลังบ้าน
อ้าว
เนื้อตะกั่วสวยนะ
สวย
ครับ
เป็นภาพโบราณ
คลาสสิก
ครับ
นะครับนะพิมพ์โบราณมากเลยนะครับนะเนื้อตะกั่วอ่าเราได้รู้จักแล้ว
คลาสสิก ต่อไปฮะต่อไปเอาเป็น
จากหลวงพ่อพินเป็นหลวงพ่ออะไรต่อ
ก็เที่ยงแล้ว
พอเที่ยงแล้วโอ้โ
อ่าพอเที่ยง
พอเที่ยง
ห
คุยคุยกับดิวว่า
พอเที่ยงให้ดิวเล่านะ
ท่านจะสร้างไว้ก็คือมีแค่สองรุ่น
ครับ
เหรียญกับพระปิตา
เหรียญอะไร
เหรียญเอ่อที่ระลึกเป็นเหรียญรูปท่าน เป็นเหรียญที่ระลึก
อ๋อ
ตอนห้ารอบ
น่าจะเป็น
สองสี่เจ็ดศูนย์ครับ
โอ
น่าจะเป็น้เหรียญรูปพระเกจิที่ไม่ใช่เจ้าวาดที่เก่าแก่ที่สุดถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
จะร้อยปีแล้วนะ
อ่า ที่เซียนแท่งถือ จะเช่าเลยไหม
โอ้ย
เช่าเลยไหม
ใช้งานอย่างหนักเลยนะ
อันนี้ที่พี่แจ้งถือในเหรียญทองคำ
เนื้อเนื้อทองคำ
โอ้โอ้จะ
ครับ
ต้องเอามาโชว์เลยคือ ใช้จนสึกอ่ะ
แสดงว่าแสดงว่าต้องต้องศักดิ์สิทธิ์จริงๆ
เหรียญ ตามประวัตินะไม่น่าจะเกินสิบเหรียญครับพี่
โอ้พ่อ
ทองคำใช่ไหมฮะ
ใช่ครับไม่น่า
ไม่เกินสิบเหรียญ
อย่างนี้
พ่อเองเหลือแต่ตัวหนังสือแล้วอ่ะ อย่างนี้เท่าไหร่อ่ะตอนนี้
ก็หลักล้านครับพี่
โอ้
มาคุยเรื่องเนื้อเงินบ้าง
ได้ครับ
อ่าเนื้อเงินอาจจะราคาก็ต้องลงมาหน่อย
สร้างไว้หกสิบเหรียญ
ครับ
ก็คือสร้างตามอายุหลวงพ่อ
อ่าครับครบรอบหกสิบ
หก หกหกสิบเหรียญ
ครับพอเที่ยงเนี่ยว่ากันว่าประสบการณ์ก็เยอะ
ประสบการณ์สูง
เรื่อง
คงกระพันล้วนๆเลยครับ
คงกระพัน
เหนียว
และทุกเหรียญด้านหลังอ่ะจะไม่มียันจะเป็นรอยจานมือทุกเหรียญเลยใช่ครับเป็นหลังเรียบจานมือหมดเลยครับ
เออจานมือ
หลวงพ่อจานจานมือ
จานมือเองครับ
จานเองครับ
โอ้เป็นเหรียญพระเกจิที่มีราคาสูงมากนะครับหลักแสน
ครับ
แล้ว หลวงพ่อเที่ยงท่านมีรุ่นอื่นอีกไหมฮะ
มีอีกรุ่นหนึ่งก็คือ
มีอีกหนึ่งรุ่นนะฮะ ปิดตานั่งยอง
ปิดตานั่งยองครับ
อ๋อท่านก็ทำด้วย
ครับ ก็ปิดตานี่จะสร้างก่อนเหรียญครับ
ศิลปะของหลวงปู่เที่ยงคือ
ก็เป็นปิดตาหลังพระพุทธ
นี่สองสี่หกศูนย์นะเซียนแท่ง
พระเที่ยงเหรอ
ใช่ครับ
ปิดตา
สร้างสร้างก่อนเหรียญ
สร้างก่อนเหรียญสิบปี
อ๋อสร้างก่อนสิบปี
ครับช่วงหนึ่งก็คือช่วงคนจีนนั่นนะครับ
อ่า
จะมาไล่ซื้อ
อืม
คือเขาไม่รู้เรื่องพุทธคุณกับเราแต่เขามองว่าเป็นแบบพระร้อยปีอะพี่
อืมของเก่า
ก็คือมันเป็นของเก่า
ปิดตาหลังพุทธนะครับของหลวง
หลังพระพุทธ
พ่อเที่ยง
พ่อเที่ยง
วัดบางหัวเสือ
นะครับ
ต่อมาฮะอันนี้มาหลวงพ่ออยู่
พออยู่ครับ
พ่ออยู่
ร่วมยุคกับพ่อเที่ยงนะฮะ
ใช่ครับ
ให้ดูรูปก่อน นี่คือรูปถ่ายท่านนะฮะตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ถ่ายรูปเอาไว้เป็นเจ้าอาวาสนะครับ
คนพื้นที่เขาเรียกว่ารูปถ่ายกันไฟ
รูปถ่ายกันไฟครับ
เหรอ
สองสี่เก้าห้าครับพี่
ฮะ แสดงว่าบ้านไหนมีเนี่ยไม่ไฟไหม้ดิ
เรื่องจริงครับพี่
เออเรื่องเป็นยังไง
ครับ คือไหม้แต่ไหม้แค่นิดเดียว บางทีห้องพระไหม้รูปท่านอยู่ อยู่ใบเดียวเหลือตกลงพื้นก็มีครับ แล้วบางทีบ้านไม่ไหม้เลยไหม้นิดเดียวก็เพราะมีรูปหลวงพ่ออยู่เขาถึงเรียกรูปกันไฟครับ
อืมนะแล้วความศรัทธามากมายขนาดนั้นนี่ท่านก็ต้องไม่ธรรมดาแล้วล่ะ
ครับ
นะเพราะตรงนี้ก็
ครับ อันนี้รูปถ่ายท่านในโบสถ์
ครับ
นะสมัยก่อนก็น่าจะโอ้โหลึกมากอะไกลมาก
นะฮะแล้วท่านสร้างพระ
ท่านสร้างอะไรบ้างครับวัตถุมงคล
พิมพ์ไหนรุ่นไหน
ท่านสร้างวัตถุมงคล
อันนี้รูปรูปถ่าย
รุ่นแรกที่ท่านสร้าง
อันนี้ทันท่านถูกไหมฮะ
รุ่นแรกทันครับพี่ทันนี่ครับรูปถ่ายครับผม
เออเป็นรูปถ่าย สองสี่แล้วมั้งเนี่ย
สองสี่เจ็ดศูนย์ครับผม
เจ็ดศูนย์
สิ่งแรกที่ท่านสร้าง
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นทุกคนก็อยากจะเก็บนะฮะยิ่งถ้าเป็นพิมพ์แรกเมื่อไหร่เนี่ยอะไรก็แล้วแต่
ใช่ครับ
ครับ
ได้รับความนิยมอยู่แล้ว
นะครับครูบาอาจารย์ก็คืออยากจะติดตัวไว้เป็นสิริมงคลเป็นภาพนะครับเหมือนเล็กนิดเดียวเองนะครับเนี่ยประมาณห้าหมื่น
ใช่ครับ ประมาณ
ต่อมาฮะของหลวงพ่ออยู่
ก็เป็นรูปหล่อครับพี่
รูปหล่อ
รูปหล่อโบราณครับพิมพ์ฐานสูงพิมพ์ฐานเตี้ยครับผม
อ่ารูปหล่อนี่ นี่สายเก็บรูปหล่อก็เยอะ
ใช่ครับผม
เวลาใส่กรอบแล้วจะเป็นอย่างนี้ครับทุกคน
ครับ
รูปหล่อรุ่นแรกสองสี่เก้าสอง
ครับผม มีพิมพ์ฐานสูงและฐานเตี้ย
ครับ
ฐานสูงจะราคาสูงกว่าค่อนข้างเยอะครับ
อ๋อเหรอชอบฐานสูงมากกว่า
ครับผมเพราะว่าจะนิยมกว่าแล้วก็จะจะดูง่ายจะดูสบายกว่าครับ
คลาสสิกมากนะฮะเป็นรูปหล่อโบราณ
ครับ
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 นะครับแล้วมีรุ่นไหนฮะของพ่ออยู่
ก็จะมีเหรียญยอดนิยมเลยครับเป็นเหรียญรุ่นเดียวของท่านเลยครับคือเหรียญเขาเรียกเหรียญสามห่วงครับพี่
ครับ
ครับ
เหรียญรุ่นแรก
เหรียญรุ่นแรกครับผม
รุ่นแรกนี่สร้างปีอะไรฮะ
สร้างปี สองพันห้าร้อยห้า เป็นเหรียญที่สร้าง
นี่ฮะ
ในงานพระราชทานเพลิงศพครับ
ไม่ไม่ทันท่านนะฮะสองพันห้าร้อยห้า
ครับผม ครับ
เป็นเหรียญ
แต่
แต่ว่า
ตาย
นิยม
แต่ได้รับความนิยมพอสมควรแสดงว่ามีประสบการณ์
ได้รับนิยม
ประสบการณ์สูงเลยครับตอนที่จัดงานพิธีพระราชทานเพลิงศพ ท่านหลวงปู่เป๋ท่านก็นิมนต์พระเกจิอาจารย์มาหลายรูปท่านนิมนต์หลวงพ่อเต๋คงทองวัดสามงามมาในงานพระราชทานเพลิงศพอยู่สักระยะหนึ่งปรากฏว่าหลวงพ่อเต๋ท่านลุกขึ้นมาแล้วท่านก็ไปคณะกรรมการวัดกะท่านอาจารย์เป๋ว่า ท่านสมภาร มายืนตรงหน้าเราบอกขอเข้าร่วมพิธีปลุกเสกด้วยให้ตั้งธรรมาสน์กับตั้งรูปหลวงพ่ออยู่ไว้เพื่อโยงสายสิญจน์ให้หลวงพ่ออยู่มาปลุกเสกเหรียญรุ่นนี้ด้วย
สามห่วงเพราะว่ามียันด้านหลัง
ครับ
ครับ
นะครับนะฮะจำง่ายข้างหน้าเขียนแค่หลวงพ่ออยู่เท่านั้นเอง
ครับ
รุ่นต่อไปครับ
นะครับ
ก็จะเป็น
ก็
พระบูชา
จะเป็นพระบูชารุ่นแรกของท่าน
นี่ฮะพระบูชา
โอ
ที่ทัน้ท่านรุ่นเดียวเลยครับ
อันนี้ทันสองห้าศูนย์สาม
สองห้าศูนย์สาม
น่าจะเป็นวัตถุมงคล
ครับ
ท้ายๆแล้วท่านก็มรณะปีนั้น
ครับ
ใช่ครับ
นะสองพันห้าร้อยสาม
ครับ
ครับ
โอ้พระบูชาคลาสสิกมาก
เป็นหล่อโบราณก้นดินไทย
อืม
และทุกองค์เนี่ยที่เจอมาจะแบบทาบอลทองทั้งองค์เลยครับพี่
อืมครับนี่แหละครับเรื่องราวนะฮะวัตถุมงคลวัดบางหัวเสือนะครับร้านพี่
เอาละ
ผมเปิดร้านอยู่อยู่โซนโซนแถวพระประแดงนะครับ
พี่มีร้านไหมเปิดร้านอยู่ไหนครับ
ร้านวาพระประแดง
นะครับ
ใช่ครับมีเพจวาพระประแดงเลยครับ
ครับ
แล้วเพจ Facebook ของน้องต้นคือ
เฟซบุ๊กชื่อต้นจูล่งบางหัวเสือครับ
อื
แล้วน้องดิวแล้วครับ
ม
ดิวณทัศพงศ์ครับ
วันนี้นะครับรายการหนุ่มแท่งอารามทัวร์นะครับก็ขอมอบสปอตไลท์โซลาร์เซลล์รุ่น Smart แอล อี ดี บี วัน สี่ร้อย วัตต์ทนทานสว่างนานมอบให้กับทั้งสามท่านไปเลยนะครับ
ขอบคุณ บีวัน ด้วยนะครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ